ซื้อเค้กให้ผัวคอยก่อน
อ่าวันเกิดเลยเนาะ
อ้าวอยู่เชื่อผัวคอยให้คอยจักไอ้อีสิมันเกิดกับบ่มีหยังเซอร์ไพรส์แล่นลงไปทุ่งนาเลยว่ะ
เออ เออมันเกิดแล้วบ่เคยมื้อนี้พ่อเคยเห็นนั่นเห็นในเพจว่ามันเกิดว่าจันทร์โอ้ยเขาบ่ได้จักได้นี่ตะกี้ว่ามันเกิดธรรมดาแม่นดีใส่เนาะ
ตายเนาะ ไปแล้วเพิ่นไปเยี่ยมพ่อแขกมื้อนี้นะพากันไปเยี่ยมพ่อแขกอย่าละให้นะ
อย่าให้นะ ก็เลยสิไปซื้อเค้กให้ได้วันนี้
ไปซื้อเค้กแล้ว
<laughs> สวัสดีเนาะโอ้ยมันเกิดเพิ่นซะนี่สุขสันต์วันเกิดฉันเนาะ
ว้าวะ นี่ค่ะมันลืมเฮ็ดเวียกจนลืมมันเกิดลูกผัวมาได้หา
ฉลองกันเป็นหยังซะนี่
แสดงแล้วบ่ได้เห็นหน้าแล้วมื้อนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยพักเบรกแล้วมื้อนี้
เนาะ อ่า ฮะ พักเบรกไปฉลองกับผัวแล้วฉันเนาะ
แสดงไง
น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ขึ้นมาแต่วัดพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นมาแต่ทำบุญใส่บาตรทำบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางแม่อินเตอร์เพิ่นก็ เอิ้นว่าป้าเอ้ยหลานนอนแล้วเด้อเพิ่นว่าเนาะมากวยอู้ให้แน่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยก็เลยมาทาง เพื่อนแม่น้องเตอร์เพิ่นนอนอยู่พี่ เนาะ ป้าก็ขึ้นมาแต่ใส่บาตรพี่น้องเอ้ยก็เลย มาเอาหลานบัดนี้ให้แม่เพิ่นลงแม่เพิ่นลงแล้วเนาะ ก็เลย ฮะผากไว้น้ำน้องชิมอยู่ให้น้องชิมกล้วยถ่าเพิ่นว่ากล้วยน้องถ่าอยู่นอนยังทันตื่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ่อกันเอาหลานคือเก่าพี่น้องเอ้ยฮะกล้วยน้องยังโยนอยู่น้องทันได้ตื่นบ่ลูก เอออ้าวไอ้ตาก็อยู่เฮือนอันนี้ ไอ้ตาก็นอนลากเรืออยู่เฮือน ว่าตาน้องทันได้ตื่นบ่นี่ลูก เอ้ยเอาน้องกระแพะนี่ แม่อินเตอร์เพิ่นให้ มา เอ้ยชิมเผาถะเอ้ยคิมก็ลงลกตะกร้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเอาน้องถะ เอาน้องกวิทระวังเด้อนี่ก็สั่นซ้ำพุ่นน่ะ หัวเห็นหัวรู้อยู่ทั้งแข้งกับ สุดระวังเด้อนี่เด้อย่านเด้อ ไอ้ใส่กล้วยน้องถะเด้อเด้อแม่มาลงไปเบิ่งตะกร้าเฮากันเด้อซะเด้อ คือเห็นอัน มีคนงานพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่น้องเชอเพิ่นบอก ป้าป้าเพิ่นมา ลกก้าว่าซั่น คือเห็นมาอยู่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลย บ่ได้ลงคือสิเป็นตอนแรกคือเก่า ตอนนี้ก็อยู่ทาง บ้านเอาลานให้น้องซิมกล้วยอูท่า มาเบิ่งทางตากล้าเฮาก่อนพี่น้องเอ้ยเห็นคนงานหลายหลาย ทางแม่น้องเชื่อเพิ่นบอกให้เพิ่นมาวานนี่เนาะ โอ้ยเป็ดน้อยแล้วก็ลอยลูกลองอยู่นี่ โอ้ยแล้วว่าคนงานมาแต่ทางไหนนะเอ้ยนี่นี่ใช่นี่ วันนี้ เป็นคนงานบ่วันนี้นะ
เป็นคนงาน
เป็นคน <laughs> สบายดี อ๋อแล้วจังหวัดแล้ว
ได้สามสิบ
อุ้ย ตกมาได้ถึงเนี่ย
คนได้นะ
ฮะ สามคนบ่ <laughs> ก็หลายคนแท้คนงานก็ยังบ่ได้ใช้คีมไม่ใช้คีมนะจังหวัด ยังบ่ได้โอ้ตัวยังกระเป๊กอันนี้ ยังบ่ได้จังหวัดเลย หลายจุ่มแท้นี่
ได้สองวัด
แล้วแล้วบ่พอบัตรเติมเงินง่ายเลยคีมไว้แบบนี้ <laughs> เอากิ่งได้หลายได้กิ่ง ใช้ใช้นี่ เออสบายดีใช้ใช้มัดก้านะ สามมัดนะ ของอันนี้ได้หลายท่านสหกมัดผู้
ของเอ้ยเจ๊ดาว
เออใช้น้ำกัน อืม เห็ดร่วมกันนี่เนาะ คิดว่าของไผของมันนะ
เริ่มจะมัดเป็น
ว้ายใหญ่เลยสิว่ามัดก้าบ่เป็นให้ป้ามัดให้บ่
ป้ามาหา
อ้าให้ข้าเรามัดเด้อ ให้ข้าเรามัดให้เด้อ สิบมัดต่อมัดหนึ่งสองมัดก็ว่าไปได้อเนาะปะ ข้ามัดให้วะ
คนสี่คนเป็นคนโลกว่ะกูจะมัดคนเดียวกูว่ะ
เออไปสั่นได้สั่นชุมเพิ่นมัดบ่เป็น มัดบ่งามยันว่า เพิ่นดำยากวะ ให้ป้ามัดให้ พอ ดำเติมกันเนาะทาง นาเพิ่นก็บ่มีน้ำดอกเพิ่นเอาเห็ดเอาจักเพิ่นมาอยู่มื้อเช้าจักทันดงบ่ ทางลุมเพิ่นคือสิบ่มีคนงานเนาะมีแต่คนเฮาเองเดี๋ยวเบิ่ง ก็คือทางป้าเพิ่นมาคือเก่าหั่นแหละ แม่น้องเชอเพิ่นให้หาคนงานมาพี่น้องเอ้ยเนาะลูกกะให้ มัดสองพันกีบสองพันกีบจักสิแม่นจักบาทพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นเงินไทยก็ได้เนาะ เบลได้ดอกไว้เนาะเบลเนาะ เอาเมาเมา เซียนเซียนได้ติ
หน้ากับเราโลก
อ่า ใครในดอกมีคนเป็นอยู่ทางอาชีพนี่ยังบ่ค่อยเฮ็ดเวียกได้แต่เก่าก็มีแต่เอาล้านเอาล้านกับ เอาซอยกันนั่นแหละ วันนี้บัดสิลงมาเอาบัตรเติมเงินน้ำโมบัดนี่เอาให้มันได้เด้อบัตรเติมเงิน <laughs> ให้ดอกได้บัตรเติมเงิน ยันจักจุบบ่จุบบ่แพงได้ไปหาลอยเอาของป้าได้มาใส่ เห็นพอ ไอ้ดอกมันบ่แดดปานใดมื้อนี่ แดดว่านี่เนาะพากันเลือกเขาห่มแม่นง่ายลงอันดำหน้าซอยเพิ่นตอนแรงเมื่อวานนี่
พันคน
อืม เพิ่นก็จ้างนกกาบ่ เพิ่นก็จ้างนกกาซื้อติ
จ้างดำแล้วก็จ้างได้ค่ะบ่ไปของเราได้
อืมทั้งดำทั้งนกก็มี แล้วแต่เลือกเอาเนาะ อืม ทั้งนกทั้งดำนำถ้าดำก็วันหนึ่งแสนห้าพี่น้องเอ้ยแม่น้องเชื่อเพิ่นให้ ดำเนาะ คือบ่ลงดำซะนี่ ลงดำแล้วก็เอาเอามื้อหนึงก็แสนห้าได้ก็พอแหละ พอได้หั่น พอได้บาทเดียวโลดอันนี้เบิดมือบ่ได้ได้แสนห้า
เออ
<laughs> เนาะ
นกกาบ่เก่งบ่ได้
เออนกกาบ่เก่งไว้ได้เด้อ ต้องเก่งๆนะถึงได้แสนห้ากระแทกก็ไปเอาแสนห้าได้ก็แล้วเลย
ดำเอามันได้แสน
เออ
นกนี่บ่ได้นะสมุดเก่งดี
คันบ่เก่งอีดีบ่ได้ได้แสนห้าเบิดมือเบิดเว้นได้จ้ะ ทีนี้หากได้ชักมัด หากได้หกมัดหกมัดกับสิบสองพันสิบสอง ยังบ่หากได้บัตรเติมเงินบัตรเดียวนึงยังบ่คู่กันซ้ำ โอ้ย เด้อมาเด้ออ่าน้องเสือเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าของมันมาแล้วคนงานบุกอยู่พี่ไหนมีแต่คนกันเองอันนี้วะ <laughs>
คนกันเองเลย
คนงานกันติ
แข่งกันเองไว้นี่
เออ
ฟรีได้แต่ก็
เออไปซั่นแหละ
ได้เลย
คนงานกะ
คนงานตอนนั้นได้สายงานชายมากนะเนี่ย
ย่างมาแล้วบ่
อยู่ริมห้วยภู
เออ
อยู่
เอาฮุบเขาฮุบน้ำลงไปพุ่นได้เห็นเพิ่นมาโดดเพิ่นเอิ้นบอกว่าป้าเบิ่งลานเด้อลานนอนแล้วเพิ่นว่าได้ให้ไอ้ชิมบิดท่าน่ะบิดอูท่า เพิ่น
ลงมาสะ
ฮะ
มาบิดน้องค่ะ
ไอ้ชิม
เออชิม
ไอ้ชิมหาบัตรเติมเงินได้น่ะ
หาเติมเงินบ่
<laughs> หาบัตรเติมเงิน
สิบพันหนึ่งก็คือว่าเฮ็ดพี่ดึกพี่ดำแค่ถูกบ่
บุกตะติ
เฮ็ดบุกแค่
ว่าลงมาแต่เช้ายังบ่พอวัดเติมเงินซ้ำน่ะหากได้อันบัตรเดียวนึงว่ะสองคน พอแห้งแล้ว
เออคนงานที่
กล้าอ่อนกล้ายังอ่อนผุยอยู่
ป้าของป้า
<laughs> เป็นเบิ่งอัน ลานก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าปะไว้น้ำน้องซิมเดี๋ยวเพิ่นสิตกอู เนี่ยตกอูเพราะว่าอูนั่นก็สั่นสั่นมาหาอูมาเปลี่ยนใหม่ซะ เป็ดน้อยก็ร้อยลูกลองอยู่นะว่างหมาครบเด้อ สองสี่หกแปดสิบตัวพอดีเลย ไอเตอร์มาเลยได้ยังของยังฮะ ปล่อยเลย ปล่อยยังอะนะ ปล่อยดอกพวกเลย อุ้ยมาไปสอดดอกพวกกับปล่อยดอกพวกบาดนี้ได้ของยังบาดนี้ ของยังบาดนี้
ของกระปู
ของกระปู ใช่คือบ่มีกระปู
กระปูยังอยู่ข้างในเนี่ย
เฮ้ย
ปูกำคง
<laughs> กระปูตัวเดียว ว้ายได้กระปูตัวเดียวนึงอันนี้ บอกว่าลายนะ ไปหาเก็บกระปูกับบุมีบ่ อ้วนชื่ออีเลยพี่น้องใช่ โอ้กระปูกำโค้งเลยตัวใหญ่แท้ หาคือบ่หาลายอันแน่นี่ หามาจี้น่ะ ได้ตัวเดียวแท้กระปูกะ อืมบ่ใช่อ้ายนี่คือบ่เอาหมกตาลขึ้นมาหำจะไปจะลงไปได้แม่จะบอกกินนี่
ตาแก่
อ้าวหมกตาลแก่พอดีกิน
ไปเปิดร้านไทยรถไฟนะปุ๊
มันยังน่ะ
ไปเปิดเลยนะ
เฮ้อโอ้ได้มายังอันนี้มันยังมา
เปิดนะ หน่อไม้มาพริกมะเขือ
พริกมะเขือ
เพิ่นเอามาแต่นั่นอืม
หน่อไม้มาอีกแล้ว
น้องจะดินนะบ่ได้มาลูก
โอ้ยน่ะป้านี่ได้ระบายสิแกงอยู่หน่อไม้กลางเวียน
เอาแต่ว่ามันไม่มีเครื่องแกงว่ะ
ฮะไม่ได้มีปะ
สบายดีโดย
อันหน่อไม้เราหักมาว่านนี่ได้เนี่ย
เดี๋ยวออกไปซื้อเครื่องแกงก็จะนอกคอยจะออกไปซื้อเค้กให้ผัวคอยก่อน
อ่าวันเกิดเลยเนาะ
เอามาอยู่เชื่อผัวคอยให้คอยจักไอ้ดีมันเกิดกับผมอย่างเสื้อผ้าแลนลงไปทำงานเลยว่ะ
เออ เออวันเกิดแล้วบ่เคยมื้อนี้พ่อเคยเห็นนั่นเห็นในเพจว่าวันเกิดว่าจันทร์โอ้ยเขาบ่ได้จักได้นี่ตะกี้ว่าวันเกิดธรรมดาแม่ได้ดีใส่เนาะ
ตายเนาะ ไปแล้วเพิ่นไปเยี่ยมพ่อแขกมื้อนี้นะพากันไปเยี่ยมพ่อแขกข่อยบ่ได้ไป
อ้าวทู่ไปน้ำแท้
ไม่ได้ไปแล้วอันนี้เอายันว่ายันว่านั่นนะ
อยากให้นะ
ยันละให้นะ
ก็เลยสิไปซื้อเค้กให้เราวันนี้
ไปซื้อเค้กเลยแล้ว
<laughs> สวัสดีเนาะโอ้ยวันเกิดเพิ่นจ้ะในสุขสันต์วันเกิดฉันเนาะ
ยันว่าละ ยันว่ามันลืมเฮ็ดเวียกจนลืมมันเกิดลูกผัวมาได้หา
ฉลองกันเป็นยังสะนี่
แสดงแล้วบ่ได้เห็นหน้าแล้วมื้อนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยพักเบรกแล้วมื้อนี้
เนาะ อ่า ฮะ พักเบรกไปฉลองกับผัวแล้วฉันเนาะ
แสดงเออ เออห้ามห้ามไปเปิดเอาอันว่านั่นน้ำแม่นะ
ไปเอาไปหามันยัง
ถ่ายรถกันห้าม
ไอ้เต้ยไปเอาน้ำไม้นะลูก
คนงานขึ้นมานำแล้ว <laughs> น่ารถอะไร
เออน้ำ
ถ้ามาใช้กุญแจจะเพิ่งมาใช้กุญแจพี่
อ่ะ
ไปบีบไปไอ้เอาอันนะน้องเจ้าสิ
อ่าน้ำหวาน ต้องปั่นกันเด้อปั่นกินเด้อ
เย็นนะพ่อค่ะ
บ่คู่กันไหนเย็นอยู่ ได้น้ำหวานพร้อมสองขวดไปต้องปั่นกิน น้องเชอได้จ้ะ
บีบแม่ซิมบีบก่อนสิน้องเจ้าไปเยี่ยมพ่อแค่น้ำ
น้องเชอไปใส่ โอ้ไปน้ำ
น้ำพ่อเพิ่นน้ำมาบุญ
อืมไม่ได้ลงมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เพิ่นอยากไปเพิ่นอยากลงเพิ่นอยากไปแหละมันนี่แหละแม่ว่าไปไปไปน้ำแม่ว่าคือไปน้ำพ่อเพิ่นคิดสาวๆได้อยากไปน้ำพ่อแต่ว่าอยากมาน้ำแม่นะ
ไปเยี่ยมอยู่ อืม
ญาติญาติแม่
บัดบัดนี้นะเจ้าน่ะสิมาลางานนำปะเตอะ
ไม่ได้มาลาแล้ว
ว่าจะ <laughs> เออจะมามาลางานไป
ไปแล้วเพิ่นไปแล้ว
ซื้อเค้กซื้อหยังให้เรา
เออยังอีกนะกระต่ายแล้วก็เอามาคือกันกระต่ายก็เอามา
ป้าก็เอามาแล้วป่ะ
กระต่ายนั่นน่ะเหรอ
มันตกเลยฮะ
โอ้ย
เออได้คนงานหลายหลายพุ่นนะ
แม่เอาเสื้อผ้ามาบ่ลูก
เสื้อผ้าไอ้ต้านี่ได้เอามา
เอาของไอ้ต้าเมื่อไรจะให้หัวกระต่ายได้สับไง กระต่ายน้ำต้นรถเลย
อ้ามีแต่หน่อไม้นี่เนาะให้แม่น้องซิงเอาเมื่อแกงเท่านั้นแล้วนี่พู
แกงอยู่นี่ได้เดี๋ยวมาแกงได้ไหน
ไปแล้วหน่อไม้บงทำเนาะ
ไม่บง ประตูแบบว่ากำลังเข้าห้องรักษาสายยันจังหวะกันมา
อ้าวบ่ได้บอกให้เราซื้อผ้ามาให้ซ้ำ ลืมว่าสิโทรบอกอยู่แต่เช้าพู งามเลยไม้บง
อืมบอกมาละ
อืมบอกขาเนาะทุกคนขึ้นมากลางเว้นนี่แกงหน่อไม้
อืม มากินผักกระแยง
เอ้าบ่มีผักแยงแกงได้จังได
ละ อืมซื้อไหม มาขับเรือเนี่ยค่ะ
สิไปสิไปว่าซะ
บีบอีกเออว่ามันจักเลยเพิ่น
ไปตลาดบ่
จังว่าบ่ฮอดตลาดเลย
ไป
จะมีได้ยังแต่ทูคนงานเพิ่นกินนี่
ไปตลาดมันก็บ่มี จักจะเพิ่นได้ไปสั่งก็มา
คนงานกับกันเองพี่น้องไม่ตามแจ้วก็ได้ดอกคนนึกว่าคนอื่นคนกันแต่เป็นป้าของป้าแล้วก็
แม่น
เขาไอ้ไอ้นี่ไอ้กิ้ง
เขาว่าป้าเพิ่นมาแต่เก่าหั่นแหละแล้วก็มื้อนี้น่ะเรามาพิเศษแน่มากับผัวเรา นี่เด้รถเราน่ะเราแก่นี่มาให้
อืม พาผัวพาลูกมาอีกวัน
มันก็เต็กติจากที่ผู้เดียวอ่ะ
จากที่มาผู้เดียวมาวัดชี ลูกสองผัวหนึ่ง
เรามาอันเอาจักมาเลยแล้วว่ะ
ขอบใจขอบใจ
หากคนงานเราน่ะบ่ได้ได้ อย่าเอิ้นก็ดอกล่ะเสียงนางน้องสิตื่น
ได้บอลมา
สิปอกหน่อไม้ถ่าลาวแกงถ่าต้มถ่าลาวเท่านั้นแหละซั่น
อ่าขอไม่ค่ะ แล้ว
ผมเราอันผมน้องอินเตอร์นอนอยู่ยังบ่ทันตื่นอยู่
อืม
ก็ขึ้นมาแต่วัดแต่ใส่บาตรลงใส่บาตร
เลยลงทิ้ง
ขึ้นมากับเพิ่นบอกว่าป้าเอ้ยหลานนอนเด้อเพิ่นว่า
ไปยังลูกเดี๋ยวเจ้าไม่ได้เตรียมเครื่องมาว่ะ
ก็เลย กวยหลานให้เพิ่น ที่จะจะบอกหน่อไม้หั่นแหละถ่าเพิ่น
ป้าก็ว่าจะเตรียมมาให้อยู่เสื้อมาเชื่อนะ
เนาะ
คิดว่าตัวต้องเตรียมสามมือต้องจีจักแล้วอ่ะนะว่าลูกต้องเปื้อน
โอ้ย บ่เตรียมมาจังติ เออน่ะเสือแม่แล้วเตรียมมาอยู่น้ำถุงน่ะ
เออแม่
โทรศัพท์ตัวก็เปิดไฟฉายอยู่แท้หำนะ
เนี่ยเอาถุงนี่เก็บไว้ในหลักป้า มันนั่นนี่ใส่ เล่เล่เล่น่ะเลยต้องเพื่อมาเพื่อโมมีอันตัวหนึ่ง
นี่นะนี่นะแม่มีเสือด้วยล่ะ
มีมี มี
น้องเชอบ่ได้มาจ้ามื้อนี้เนาะ
เอาสลาได้มานี่น้องเชื่อไม่ได้มาเพิ่นอยากไปเยี่ยมพ่อแขกเพิ่นว่า
ไปเยี่ยมพ่อแขกน้ำพ่อได้ติ
เพิ่นว่าว่าเพิ่นอยากไปเยี่ยมพ่อแขกแล้วแล้วเพิ่นจะไปซื้อเค้กให้พ่อจันขอเงินนะแม่บ่มีเลยนี่เลยมีแต่ให้กันแม่ตัวเลยนะ
อืม เสือเนาะแล้วกันบาดนี้
นี่ยังเอาส่งมาเอาส่งน้องเชื่อให้ ใครโทรมาหานวอนแหละวอนจันฉลาดโทรมาแหละ
ฮะประตูโทรมาประตูมาลำหน้าบ่
โล เฮาอยู่ว่าปเตอร์ได้ลงมาแล้วที่นี่
เรามาเอาเขาให้บ่
อืม
อืมแต่ประตูสิไปเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเอาเขาน้ำน้องชวนนั่นเจ้าบ่น้องสาวนั่นจ้ะ
น้องสอนน้อง
สาวยังซื้อแล้วทั้งที่เออน้องน้ำน้องหลาน้อยบ่ซื้อแล้วนะ
น้ำโมเมนโมเมนน้องยังอันนั้นบ่าวยังเอาเอาข้าวให้อะคอยกับบ่เห็นอันว่าที่ได้ย่อให้เป็นกระสอบนะ
ประตูอยากได้ข้าวให้ก็เลยให้ลูกเคยเพิ่นเอามา
เอาสองโล
อ้า <laughs> เสเสได้หลายเนาะ
ได้สองศอก
ข้าวให้มันบ่แข็งบ่เนาะไว้มาปลูกทางเฮาเนาะ
เอาอันนั้น อิหยังก็
บ้าที่กินเร็วเออ
อันน่ะเพิ่นเพิ่นตำมาแล้วนะคะมาหนึ่งก็แข็งอยู่ได้คันว่าคนเคยกินข้าวอ่อนแล้วนะ
อืม มันมันก็อยากแข็งๆแน่เนาะข้าวบ่พอดีเนาะข้าวบ่พอดีน้ำเนาะ
แบบมันแบบเป็นมิดเป็นมิดนะนะ มีอันว่านั่นก็มี
ทางประตูเพิ่นอยากได้ข้าวให้พี่น้องเอ้ย
อัน ข้าวสารก็มีคือกันเอามาหนึ่งเด้อ
เออลองเบิ่งติ
ลองมาหนึ่ง เพิ่นตำมาให้เรียบร้อย
เป็นเม็ดปุ่มเลยเนาะเห็นน้ำมันเห็นว่าจานอามาเนาะ
แม่นแม่น เป็นมิดเป็นพุ่ง
เม็ดปุ่มสี
กินแล้วมันคือข้าวกล้องนั่นแหละต้องสิมีวิตามินหลายกว่าข้าวเฮาอยู่ข้าวเฮาต้องสิมีน้ำตาล
ใหญ่ๆตุบๆเลยติ มันหวานเนาะ
อืมแต่ข้าวอันนั้นเพิ่นน่ะต้องสิมีวิตามิน
มันหักทว่ามันแข็งให้ได้เนาะ
ไปซะอาม
เพราะว่ามันแข็งหั่นแหละ
พี่ส่งเออ ลุงอยู่ไหน
ไปยัง
ได้ลูกเออเออป้ามันนะป้ามันนะให้แม่เจ้านะ
เอาเอาสิพี่น้องเนาะเดี๋ยว ไปปอกหน่อไม้ถ่าเล่าก่อน
เอากระซ้ำเอากระซ้ำมาก่อน
แกง ขึ้นให้แล้วขึ้นมาแกงตอนเที่ยงจักเพิ่นได้ไปสั่งกินข่อยก็บ่เห็นเห็นฮุบลุงปุ้งกล้วยลง
เอ้าข่อยนะคนให้นะเป็นขนมปังบัดแถวเลย
เอ
แล้วก็น้ำส้มน้ำบานโอโชโอชิมีเบียร์น้ำไงข่อยเห็นอะจักจะเป็นอยู่ที่ถ้วยหรือว่า
อสิแม่นเนาะ อ้าสะ เขาจังว่าพักกันจุ่มเจี้ยกันอยู่พุ่นจังเนาะ
โอ้ ย ความ <coughs> ความมาเอาใจเพื่อนนะ คนว่าบัดนะ
สัตว์ว่า
เนาะชิง
ลงไปก่อนจ้ะนี่
ไปเนาะไปแบบ
ไปทันวะเนาะ
ว่าท่านเราคนชงแน่
บ่ชิง พอเจ้ากินเบิดแล้วบ่เอ้ยลาดว่าเอาแบให้เรา
ย่านไปไถนาอยู่นี่
<laughs> จากที่ว่ามาช่วยติ
อ่า
แล้วแล้วเนาะ
ห้ามน้องตื่นนะ
ตื่นนั่งล่ะให้ใจเย็นนะอ่ะ
ไปจะเอามีดมาได้เลยข่อยสิมา
เดี๋ยวสิปอกหน่อไม้กันพี่น้องเนาะอยู่
อันนี้ว่าสิว่าให้ไม่ตื้อแม่ให้เราก็ได้
ถ่าเพิ่น จุกกันได้ตื่นนอนอยู่ ยังนอนอยู่กวยน้องถ่าป้าเลยเด้อเด้อ เดี๋ยวปอกหน่อไม้ถ่าเพิ่นก่อน
ตามประตูก่อนว่าเราสิออกไปเลยบ่นะถ้าออกไปเลยเนี่ยไปก็ได้เพราะว่าย่านว่าเรา
โอ้หน่อไม้ก็งามๆนึงเอาปอกใส่กับหน่อไม้อันนี้เด้อหน่อไม้หน่อไม้หยังหน่อไม้สังไผ่เนาะเอาเดี๋ยวปอกหน่อไม้กันพี่น้องเอ้ยรอเพิ่น ยันว่าเพิ่นจะกินข้าวได้เพื่อขึ้นมาตอนเที่ยงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตื่นพอดีเนี่ยป้ามาก็ตื่น
ตื่นแล้วโอ้ยเนาะกำลังปอกหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ยโหกำลังปอกหน่อไม้ว่าสิแล้ว
ไปดีก็เด้อจะหาเครื่องแกงมันก็เด้อ
อ่ะไปหาเครื่องแกงแล้ว
ไปเอา
เอ้าล้างท่านได้ล้างมือซับ
ป้าคอยเอามาน้ำได้นี่
จุกแนว
ฮะ
คอยว่าคือนั่นสิดอก
แม่จุกแนว
นางเชื่อกับสิพาอัน
เงียบบ่ดอก อ่าตั้งเงียบเปียก
ตู้ไปสมรถอะไรไปซื้อเครื่องแกงมาด้วยเด้อ
โดยโดยโดยเอา
จุกแน่บ้า
อ่ะอ่ะ
เอ้ยยังไม่เอาเด้อ
เอ้ย
เอาไปป้า
เอาสันล้างมืออย่าไปล้างมือกันเด้อ
แน่บ้า
เอาไว้ได้มาป่าทางก้าสิไปเอาก้าไปอ้าวยังไปอีกบ่เอายังไงโทรบอกด้วยป้า
โอเคไปไป <laughs> ไปไปมาเอาร้านกันฉัน
นี่ก็ได้เตรียมนม
ปึ๊บ
มาขอแก้ถุงแล้วนะ
บ้า
แนวใต้ท้องแล้วสะ ปอกหน่อไม้แล้วก็เป็นป้าตื่นนอนแล้วเด้
เอ๊ะ
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาเอาลานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตื่นนอนแล้วปอกหน่อไม้เกือบสิบ่แล้วโอ้ยทันได้เอ็น ต้มไปยังไว้ซ้ำ เนาะพระจะเอาน้องไป
ต้มใบบ้า
ต้มไว้บ่ป้าท่านได้มากระเบือซ้ำเลยเอ้ย มากระเบือซ้ำเอาลานก่อนสักหน่อยกำลังตื่นนอนป่าลุงเอ้ยโอ้ยฮ้อนแท้นี่ฝนสิตกเจ้านี่ใช่ใช่ใช่ นั่นเด้เงียบอ่ะเงียบอ่ะเงียบไปเป็นอ่ะตื่นนอนเงียบไปเป็นเอ้ยเงียบให้ป้าลุงกันอ่ะโอ้ย
จะเอาหน่อย
เอ้ย มาเอาน้องเองเหรอเนี่ยเอาหน้ามาเอาน้องมา เอาน้องมา
ดอกจุก
เอาน้องจุกมา
ดอกดีบ้า
เลยดู
เอาได้ดีมาแล้ว
เอ้ยอึบ อึบอึบ
ดอกดุย
อ่าป้าไปมาขบเบือกันเด้อเด้อ
นี่ดีอ่ะ
จับน้องถ่าเด้อป้าไปมาขบเบือกันเด้อโอเคป่ะ โอเคจ้ะเออจับหาไอ้ซิ่งนะไปจับน้องถ่านนี่ลูกป้าไปป้าเขาเบื่อก่อน อ่ะมาเขาเบื่อก่อนพี่น้องไว้นี่ปุ่นอ่ะหกเครือยังท่านเก็บซ้ำหน่อไม้ข้างแม่น้องเซอเพิ่นเอามา เพิ่นไปซื้อเค้กให้ผัวเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะวัดเกิดเพิ่นเพิ่นว่าแล้วเฮาก็สิไปต้มหน่อไม้ไว้ ถ้า ถ้าเพิ่นจักหน่อยเพิ่นมา แกงเนาะขึ้นมาตอนเที่ยง ไปหา เพิ่นไปหาซื้อผักกระแยงเกลือแกงมาได้เบิ่งนั่งถ่าเด้อเด้อ อ่าจับนั่งถ่าเด้อ โอ้ยเนาะ มาทางนี้พี่น้อง ประตูเอา หน่อไม้มาให้แม่น้องเชื่อปลูกใส่ขั้นน้องสะ โอ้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  อ้าตะ ออกน้ำได้อันนี้ โหมีหั่นหน่อไม้น้ำแล้วอันนี้ เออเต้อพี่น้องเอ้ย ของฝากของต้อนจากประตูอีกแล้วคุณ ใส่กระเป๋าไว้นึง ตัวนี้ก็มีแหนงแล้วนี่ ไม่บงหวาน โอ้ หมักม่วงอันนี้ป้าต้องมองแง่หามเอ้ย ให้เจ้ามาเอาในมันแน่น่ะ ม่วง เห็นบ่ม่วงนี่แม่ ม่วงไงครับ อืมประตูออกมา เอาเก็บไปไว้กันอึ๊บ ขึ้นฟ้าขึ้นฝนพี่น้องไงเนาะคือฝนสิตกเลยวันนี้ไรฮ้อนอ้าวอุ้ย จะไปฮ้อนโอ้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  อึ๊บ เดี๋ยวสิไป นางเอ้ย มาเอาน้องถ่าแม่เด้อต้มหน่อไม้ไว้ก่อน ต้มหน่อไม้ไว้ถ่าสุเพิ่นก่อนเอาน้องถ่าเด้อ จุกเอ้ยน้องดินบ่ได้มาเอาน้องซ้ำมานี่มีแต่น้องมีแน่น้องมีนะ อันนี้เอ้ยเอ้ยก็ได้เอ้ยกับน้องก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ยกับน้องลิ้นนี่ดิคนกะ หน้าตาคล้ายกันเลยลูกพี่ลูกน้องเพิ่น บอกผู้ชิดำหน้ากับบ่ดำหน้าเนี่ยมาซื้อโอ้ยเนาะ เอาเอาสพี่น้องเลยเนาะสำหรับนี่ก็พอประมาณนี้เด้อเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเลยคลิปนี้ก็ เอาลูกเอาหลานคือเก่าอยู่ทางเฮือนทางซ่านของปาเตอร์เนาะเอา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  ให้จับน้องถ่าเดียวป้าจะไปต้มหน่อไม้ไว้ก่อนถ้าแม่ต้องขึ้นมานี่จังหน่อย เอาเอาพี่น้องเลยเนาะ ลาพี่ลาน้องเลยเด้อเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเลย คลิปนี้ไปแล้วไปแล้วฮะเด้ ผู้สิเอาน้องกันหลายคนอยู่เด้ เอาหมีนะเอาน้องเด้อหมีเด้อ
เล็ดไปเล็ดมา
เอาน้องถ่าเด้อเอาน้องถ่าแม่ตัวเด้อ
คนนี้ต้องเบาแน่
หึ คุณคนหลายซ้ำเอาน้องกับพี่น้องเอ้ยยังเอ้ยซิมเหมือนท่านได้มา คุณไอเตอร์ ไอซิงน้องมี ตื่นแล้ว เอาเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้า